อันนี้พาหมาออกมาย่างเล่นนะครับเด้อ พายอมแยมออกมาย่างเล่น เปียก เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง กูเยี่ยวก่อน กูเยี่ยวก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ย กูเยี่ยวพุ่นก็ได้วะ เดี๋ยวกูเยี่ยวก่อนแป๊บนึง มึงสินำมาถ่ายเฮ็ดหยัง กูมาเยี่ยว โอ้ เนาะ ก็ยังว่ากูมาเยี่ยว อันนี้นะครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ กับวิถีชีวิตของบ้านนอกเฮา ผมก็พาแยมมันมาย่างขี้ย่างเยี่ยวเนาะครับเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตของคนทำงานวันหยุด หยุดวันอาทิตย์ก็มีเวลาได้มาอยู่กับหมาครอบครัวไปซั่นล่ะเนาะครับเนาะ ไป รถเหยียบเด้ รถเหยียบเด้ ไป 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 รถสิเหยียบ รถสิเหยียบ มา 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 รถสิเหยียบ ไป รถสิเหยียบ เออ เฮ็ดหยัง ไป เอ้า มาจอบเบิ่ง ขี้ซะก่อนเนาะ เอา ขี้ซะก่อน เออ เอา ใส่ละบาดนี่ เอา ไป บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศยาม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 6 โมงแลงเนาะ ของบรรยากาศก็ดีดีครับ บรรยากาศอยู่บ้าน พาหมาย่างเล่น อ่ะ ไปไสละแยม ฮะ ไปไส ไปเนาะ บัดนี้เนาะ ไปหลังบ้านนะ สงสัยสิไปหาหม่องขี้มั้งครับ เออ อ่ะ ยังขี้เยี่ยว โอ้ มาเยี่ยว เอา เบิ่งชีวิตเนาะ ไปไสล่ะบาด ไปไสล่ะ หึ ยำยำไปไส โอ้ แยม ไปไส มึงไปไส แยมมานี่ ไปไส มาขอมือเนี่ย ขอมือเบิ่ง อ่ะ โชว์ โชว์ โชว์เบิ่ง มานี่ มานี่เร็วๆ มานี่เร็ว แยม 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 มาโชว์เบิ่ง เพิ่นเบิ่งนี่ มาโชว์ มาโชว์ จับมือเบิ่ง ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย อ่ะ นั่งลง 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 อ่ะ นั่งลง โชว์ก่อน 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 มานี่ นั่งลง มานี่ นั่งลง โอ้ย เบิ่งติล่ะ พี่น้อง หมาข่อยบอกฟังแฮง บอกให้นั่งมันก็นั่ง จับขอมือเนี่ย ขอมือเนี่ย เบิ่งพี่น้อง หมาข่อยบอก บ่หัวซาเลย ไปแล้ว <laughs> เอาไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาจอบเบิ่งยำแยมเนาะ ยำแยมมันนอน เฮามาเบิ่งว่า เวลาเฮาลัก เฮาแอบเบิ่งหมานอนเนี่ย มันสิฮู้เมื่อบ่ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อ เอ้า โอ้ มันได้ยินเฮาเว้ากันเนาะครับเนาะ หมานี่ เอ้า แยมคือนอนไวแท้ หึ ตัวไปนอนหม่องหมา คือมานอนหม่องคน หม่องนี้หม่องคนนอนเด้ บ่แม่นหม่องหมานอน หมาก็ไปนอนหม่องหมาพุ้นตั่วเนาะ ผู้ใดให้หมามานอนหม่องคนนอนเนาะ บัดนี้เนาะ หึ อย่ามานอนหม่องตาจันนอนนี่ติ ตาจันบ่ฮ้ายหัวบ่ หึ มันเย็นบ่ เข้ามานอนในห้องตาจันน่ะ มันเย็นบ่ โอ้ เนาะมึงเนาะ เสย เขาเอิ้นนี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าเสยว่ามันหมาตด หึ เสียงผู้ใด เสียงผู้ใดอยู่ข้างนอก <laughs> กูละงึดมึงหลาย นอนเสยนะแยมเนาะ ชีวิตมึงคือสิสำบายคักเนาะ กินแล้วก็นอน นี่เนาะเขาว่าสำบายปานหมา โอ้ สมพอดอกสุภาษิตสมัยเก่าเพิ่นพากันเว้าเนาะ โอ้ คือมาสบายปานหมาแท้ นี่ล่ะ แบบนี้ล่ะ <laughs> เงินหลาย เยี่ยมรอพอสู <laughs> แม่นบ่ แบบเท่เนาะ กูบ่สน กูนอนอะ ตาจันมาหายหัวมึงแน่ละมึง มึงมานอนที่นอนเรา มึงมาอยู่นี่เซย มาลักนอนที่นอนเพิ่นผู้หนึ่งนะ เอ้ย ว่ามาจอบเบิ่งมันนอนก่อนนะ ว่านึกว่ามันนอนอยู่ข้างล่าง บ่ได้แท้มันขึ้นมานอนที่นอนตาจันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวจั่งคลิปหน้าจั่งพ้อกันนะครับเนาะ อันนี้คือมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ พอได้หายคิดฮอดกัน อ่ะ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ เนาะ ชีวิตคนบ้านนอกเฮาก็สู้ๆ ทำมาหากินนะครับเนาะ อ่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันครับ สวัสดีครับ